กดติดการ
กดเลย
คนคือนายทหาร ผมจะเข้าไปยิงทุกคน
สวัสดีครับ
พวกเราทีม eArena ฟีฟ่านะครับ วันนี้เราจะมาดูรายการ The Streamer EP 2 กันนะครับ
The Streamer รายการค้นหาสตรีมเมอร์หน้าใหม่ ที่จะมาคว้าเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาท
สู้ครับ
แนะนำตัวสักนิดนึงฮะ
สู้ครับพี่ชาย
ชื่อมุกนะคะ มาจากเพจโมกุชิค่ะ แต่หนูมีท่าด้วยนะคะพี่เต๋อ
เอาเลย
ถ้าหนูพูดโมกุชิพี่เต๋อทำตามหนูเพจโมกุชินะคะ
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ จะเริ่มแล้วครับ
ผ่านครับ
เริ่ม stream ได้
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะมุกจะมาเล่นเกม Subway Surfer นะคะแล้วก็หนีคุณลุงให้ได้แค่นั้นเอง แล้วก็เราอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นแม่เหล็กนะคะ สามารถดูดเหรียญ
แล้วดูดใจเธอได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่พี่คำอะไรอ่ะผมเห็นนะพี่
พี่แสนเคยเล่นเกมนี้ไหมคะ
ยังไม่เคยเลยครับ
ถ้าเล่นก็อย่าวิ่งเร็วมากนะคะ
ทำไมครับ
วิ่งเร็วก็ระวังล้ม แต่ถ้าวิ่งกับผมก็ระวังจะรักนะคะ
ยินเลย
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลยอ่ะ
กดตั้งแต่เห็นอ่ะ
ปกติแล้วจะเต้นเวลาที่มีคนแบบกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กดติดการ
กดเลย
หมดเวลาแล้วอ่ะไวจังวะ
เอ้า5 นาทีแล้ว
ก็5 นาทีแล้ว
ผ่านไปเลยอ่ะ
ไวไป
ผ่านหมดเลย
5 ดาวผ่านเข้ารอบไปเลย
คนแรกประมาณนี้ ถ้าใครผ่านยกมือครับ โอเค
คุณไม่ผ่านเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอตามผ่านปะเนี่ย
คนในใจอยู่EP แรก
มองไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยก็น่านะครับ แล้วก็ stream เก่งครับ เหมือนผู้หญิงครับผมเลยให้ผ่านไว้ก่อน
นาน
น่ารักล้วนๆเลยครับเลยให้ผ่าน
นี่พี่ภูทำไมไม่ให้ผ่านฮะ
ผู้บอกว่าเล่นเกมเก่ง
ไม่ตรงไทยเปล่าเออไม่ตรงไทย
ไม่ตรงไทยนะฮะ โอเค โอเค ต่อไปคนที่สองนะ อ่ะ
มีปล่อยมูมีปล่อยมู
ก่อนเลย
สวัสดีครับผม แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ผมเจมส์จิวารุนะครับผม
stream ได้เลย
ก่อนอื่นอันดับแรก นี่ไม่ใช่การทดสอบ ทุกคนคือนายทหาร ผมจะเข้าไปยิงทุกคนในเกม Apex Legends Mobile
ครับผม
ดังนั้นผมขอให้ทุกท่านเลือกให้สุดที่ทำได้เข้าใจไหมครับ
พร้อมครับ
ไม่ได้ยินเอาไป
พร้อมครับ
สุดยอด
ใช่เหรอลมมาจัดอ่ะ
งานนี้เอ็ดวินอยากให้ผมเล่นปืนกลหรือว่าปืนอะไรว่ามา
เอาปืนกล
ปืนกลเอาสั้นหรือเอายาว
เอาสั้น
เอาสั้นแต่ว่าแต่
ปืนกลเอาสั้น
ชอบแบบสั้นหรือยาว
เอาแบบยาว
แบบยาวหมายถึงปืน
เฮ้ยเริ่มยากเลย
งั้นผมเล่นปืนยาวมา
15
ยิงก่อนขอยิงก่อนหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
ลุยเลย
คนละตีมนะเดือด
ไรเฟิลไรเฟิลมี
ใช่ไหมไรเฟิลได้ไรเฟิลสั้นไรเฟิลยาว
ตอบจะได้ยาวได้สั้นตายก่อนเนี่ย
ได้หนึ่งคนแล้ว
เมื่อกี้เป็นเสียงปืนด้วยเมื่อกี้
มันน่าจะเสียงหายใจเขา
เสียงปืน
เดี๋ยวผมรอปืนนะดูนะเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ยเม็ดเอ้ยเม็ดไม่โดนนี่
โดด
โอ้โห
นี่มีคมกว่าอย่างเงี้ยนี่มีคมกว่านะ
โดนทุกเม็ดอ่ะ
ไม่ค่อยขิงเลย
ยิงคมอย่างงี้ผ่านนะครับ
แล้วพี่เขาเดือดดิผมให้ ไม่ผ่าน
ให้ด้วย
ให้ทุกคนขนาดนี้ทุกคนเลยจัดมาให้5 ดาวเลย
อุ้ย5 ดาวเลยเหรอ
ให้ผ่านบ้างครับ
ผมครับ
ผมครับ
นี่
ผมยังครับ
ทำไมไม่ให้ผ่านฮะ
เขาต้องไปฝึกคอร์ส limit ก่อนครับ sniper แม่นไม่พอครับ
ครูว่าไงฮะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบไอ้คนนี้เหรอ
ไม่ชอบเลยเหรอ ไม่ชอบใครสักคนเลย เดี๋ยวเขาจะดักอยู่ข้างหน้า
ไม่ชอบ